สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานั้นนะครับ จะมีการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าอาจมีการย่อตัวลงได้นะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์โดยรวมนะครับเพราะว่า ยังคงอยู่ในกรอบของการพักตัวนะครับของการพักตัวนี้เอาตั้งแต่แท่งนี้เลยเนาะนะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้ว 4-5 แท่งยังไม่ไปไหนไกลเลย เพราะว่านะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะมีกึ่งๆหนึ่งแต่เหมือนไม่อยากจะลงต่อสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าหลายๆปัจจัยนะครับทั้งทางด้านเทคนิคเองนะครับที่ประกอบกับนะฮะยังติดเส้นแนวจิตวิทยาของเราอยู่หรือว่าติดแนว resistance อีกหลายๆแนวนะครับนะหรือว่าแนวรับนั่นเองนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็มี2ชุดเนาะตอนนี้กำลัง หดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็แปลว่ากำลังอยู่โหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้เห็นไหมฮะการพักตัวก็เป็นการจบรอบ นะฮะส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายเหมารวมยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเมื่อ ไม่มีกลไกเบื้องต้นของตลาดหรือว่าไม่มีปริมาณการซื้อขายนะครับกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นการ sideway ออกข้างซะมากกว่าเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับเป็นมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังไม่เกิดรอบสัญญาณแต่มีเช้านี้เนาะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นนะครับก็กำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นมาพอดีนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนมีโอกาสจะย่อตัวลงได้ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ทั้ง week เลย นะครับส่วน week นี้ก็นะฮะมีโอกาสนะครับนะฮะที่เป็น เดินทางนะครับมีโอกาสที่จะเริ่มเดินทางแต่ pattern ที่เขาก่อสร้างนั้นนะครับที่เขาเกิดขึ้นนั้นมันเป็น pattern trend ขาขึ้นนะครับแต่ยังไม่แข็งแรงนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับนะฮะส่วนในระยะใกล้นะครับตอนนี้กำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นเนาะนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆหนึ่งนะครับต้องดูให้ชัดเพราะว่านะฮะเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นในโซนสุญญากาศนิดนึงนะครับแปลว่ายังติดกรอบที่เป็น sideway ออกข้างอยู่นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่เผอิญเป็นแค่เนินเล็กๆเนาะนะฮะกำลังหยุด กำลังเบรกนะฮะกำลังจบรอบการพักตัวของโมเมนตัมเล็กๆทิ้งไว้นะครับกำลังจะสร้าง คลื่นลูกใหม่นะฮะและต้องรอดูว่าเขาสร้างคลื่นได้ระดับไหนเนาะแต่ตอนนี้นะครับเขาเป็นแค่เนินนะฮะเป็นแค่เนินก็คือเป็นแค่ sideway เล็กๆเท่านั้นนะฮะ sideway up up เล็กๆเท่านั้นนะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับเช้านี้ยิ่งหนักนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าเหมารวมเรียกว่าอ่อนแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคงที่เมื่อกลไกเบื้องต้นของตลาดไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณ sideway ออกข้างนะครับกำลังรอการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern ใหม่นะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟตรงนี้นะครับจะมีแนวอยู่นะฮะใครใช้ trend line ก็ลองตี trend line ดูเล็กๆนะครับตอนนี้กำลังติดแนวนี้แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางขึ้นต่อสัก 1 ชุดก่อนนะฮะใครเทรดใน time frame week นะครับ demand zone นะครับอยู่สักประมาณ 2,000 จุดนะครับ SL zone ก็เยอะนิดนึงเนาะนะฮะสักประมาณ 3,000 กว่าจุดนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับนะฮะทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market เช้านี้นะครับใครก็รู้แล้วนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินเนาะว่าเช้าวันจันทร์มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างณเวลานี้นะครับนะเป็น Action Market จริงๆเลยนะครับนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่เรดี้ก่อนแล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงได้ 1 ชุดนะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับมีการย่อลงนิดเดียวแล้วติดเส้นแนวจิตวิทยาสีแดงของเรามา 3 ครั้งแล้วนะครับแต่ก็มีการขยับขึ้นไปได้นะครับใครมีออเดอร์ก็น่าจะ พอคาดการณ์นะครับอาจจะลุ้นบ้างอาจจะมีการ SL cross กันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลักษณะการเคลื่อนที่โดยรวมนะครับก็ยังเป็น pattern ที่อยู่ใน demand zone อยู่นะครับ demand zone เราอยู่ตรงนี้นะครับวางแผนไว้ตั้งแต่อาทิตย์แล้วแล้วเนาะนะฮะแบบนี้นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะฮะเพราะว่าเราช้ากันมา 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ2แท่งแล้วนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีไม่เยอะถึงจะรอนะฮะจะต้องรอให้เขาอยู่ในโซน super overbought หรือเรียกว่านะฮะมีแรงซื้อมากเกินไป แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะซื้อเพิ่มนะฮะอาจจะมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้นะฮะบริเวณเส้นแนว resistance อยู่นะครับอาจ เนี่ยแนว resistance อยู่ 2 แนวนะแนวนี้กับแนวข้างบนนะฮะหรือเรียกทั่วไปว่าเป็นแนวต้านนะครับนะฮะอาจจะมีการติด resistance นิดนึงและอาจจะเกิดการพักตัวแล้วมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาสร้างเนินเล็กๆทิ้งไว้เหมือนกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่เพิ่งแท่งเดียวอยู่นะฮะก็ยังไม่วางใจสักเท่าไหร่โดยกรอบโดยรวมถ้าเขาอยู่กับศูนย์นะครับเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะฮะกรอบ sideway อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ sideway ตรงถึงราคาปัจจุบันนะฮะก็อยู่สักประมาณ 3,000 จุดนะฮะใครเทรดใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับก็จะต้องทำการ Money Management ตามระบบด้วยนะครับตามระบบที่เป็น Real Time ด้วยนะครับส่วนตลาดนะฮะเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ก็ยังเกือบแข็งแรงนะฮะแข็งแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะแข็งแรงด้วยและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คืออ่อนแรงลงนั่นเองนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับนะฮะดังนั้นนะครับมีโอกาสจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นอาจจะมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้สักหนึ่งชุดก่อนเนื่องด้วยนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะวันหยุดนะฮะก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อในตอน Action Market ตอนเย็นตอนตลาดเปิดนู่นตลาดโคเมกเปิดนะครับนะฮะประมาณทุ่มหัวค่ำนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงแบบนี้นะครับทีนี้นะฮะส่วนเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับยัง ปัจจัยโดยรวมนะครับยังเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงอีกแล้วนะครับทั้งเรื่องของนะครับSM นะครับแล้วก็ Job Opening นะครับการว่างงานต่างๆแล้วก็มี Non Farm นะครับอาทิตย์นี้มี Non Farm นะครับ Non Farm ก็โดยรวมนะครับผลการคาดการณ์ออกทั้งฟาร์มเล็ก Non Farm เล็กนะฮะแล้วก็ Non Farm ใหญ่นะฮะ Non Farm เล็กก็คือ ADP Non Farm นะครับผลปรากฏว่าก็คาดการณ์นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นกระเตื้องก็คือเป็นผลดีกับค่าเงินดอลลาร์นะครับแต่โดยรวมกราฟโดยรวมหรือว่าทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยโดยรวมแล้วนะครับ การเป็นผลดีกับค่าเงินดอลลาร์ไม่ได้ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นมากนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการคงที่นะครับหรือว่าคงที่นะครับทรงๆอยู่เท่านั้นส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น ผลลบของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับค่อนข้างจะแรงนิดนึงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับอ่อนค่าโดยรวมนะครับที่เป็นทางเทคนิคแล้วเศรษฐกิจโดยรวมนะครับหากปัจจัยส่งเสริมด้วยข่าวต่างๆหรือว่า Action Market จะทำให้ค่าดอลลาร์นั้นอ่อนค่าได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวส่วนแข็งค่านั้นก็เป็นแค่ทรงตัวนะครับใคร เรียนไปแล้วนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับแล้วก็สมการนะครับก็น่าจะพอจำได้ว่าแนวทางการวิเคราะห์หรือว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟหรือว่ากลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับการวางแผนใน week นี้นะครับเห็นไหมฮะเราจะเห็นได้ว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับที่2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเขาเป็น pattern trend ขาขึ้นที่เกือบแข็งแรงแล้วตอนนี้ก็อยู่ในกรอบของการพักตัวเราจะเห็นได้ว่านะครับเส้น EMA ทุกเส้นนะครับหรือว่าที่เป็นเส้นแนวจิตวิทยานั้นนะครับอยู่เป็นกระจุกนะฮะอยู่เป็นกระจุกแบบนี้ก็คือ แทนด้วยนักลงทุนนะครับนักลงทุนที่ลงทุนนะครับมีความเห็นพ้องต้องกันว่านะครับเศรษฐกิจโดยรวมนะครับเกิดการพักตัวดังนั้นการชะลอตัวหรือว่าการตัดสินใจเข้าออเดอร์นั้นจะแสดงถึงนะครับสถิติย้อนหลังที่ทำให้นะฮะนักลงทุน ทั้งหลายนะครับนะฮะทั้งหลายๆช่วงเวลานะครับตัดสินใจพอๆกันนะฮะก็มี สะท้อนออกเป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนั่นเองนะครับนะฮะเราจะเห็นได้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่นะครับก็ยังชะลอการลงทุนอยู่เราจะเห็นนะฮะจากสถิติเนาะสถิติที่เป็น เส้น moving average ย้อนหลังนะครับยิ่งใน time frame ที่ daily นะครับเราจะเห็นได้ว่านะฮะในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ก็กระจุกอยู่นะครับทั้งราย week เนาะราย day นะฮะแล้วก็ราย 1 ชั่วโมงนะครับนะดังนั้นนะครับโดยทั่วไปนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินส่วนใหญ่นั้นทำให้กราฟเกิดการกระชากในช่วงสั้นๆแต่เรื่องของ real time นะครับจะทำให้เกิดการ panic นะฮะเกิดการ panic ทำให้นักลงทุนนะครับตัดสินใจที่จะลงทุนในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินทำให้กราฟกระชากในช่วงสั้นๆดังนั้นทั้ง real time และ technical นะครับกำลังนะฮะถูกกดดันหรือว่าถูกส่งเสริมด้วยปัจจัยเหล่านี้นะครับจึงทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยกรอบโดยทั่วไปเป็นกรอบที่ค่อนข้างจะ sideway ออกข้างหรือว่าการวิ่งแบบแคบๆนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันได้นะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันเดือนนี้นะครับแต่ยังไม่เดือนหน้าสิเนาะนะฮะแต่ยังไม่นะครับยังไม่กำหนดวันเวลาที่แน่นอนใครอยู่ในกลุ่มนะครับก็คอมเมนต์มาได้ว่าว่างกันเวลาไหนหรือว่าจะเอาวันหยุดหรือว่าวันพักผ่อนวัน holiday หรือว่าวันที่ว่างตรงกันเราก็จะจัดให้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ